สวัสดีครับผมนะครับอยู่กับทีมงาน PT เจริญมอเตอร์นะครับกับวันที่ 5 พฤษภาคมนะครับ 2566 นะครับผมมีโอกาสมาเจาะน้ำ อยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ เป็นโซนพื้นที่ที่ผมก็บอกเลยนะครับว่าหาน้ำยากนะครับ จะได้น้ำแรงๆนี่ยากมากนะครับ แต่ก็ไม่เกินนะครับความสามารถของทีมงานเรานะครับผม ก็ได้น้ำนะครับ สวยๆอีกเช่นเคยนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็กำลังตามลงไปดูอยู่นะครับผมว่า ลึกๆแล้วนะครับผม ตามที่เราสแกนนะครับว่าเราจะได้น้ำเพิ่มไหมนะครับ เป็นบ้านสวนนะครับของลูกค้านะครับก็ เป็นเกษตรผสมผสานนะครับ พื้นที่นี้ก็เลี้ยงวัวนะครับปลูกต้นไม้นะครับขุดบ่อปลานะครับอยู่ทางด้านหลังนู้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ทางวัวนะครับของลุงท่านนะครับท่านก็ ออกจากหมู่บ้านมานะครับแล้วก็มาทำพื้นที่อยู่ที่ นานะครับผมเพื่อที่จะมา พักผ่อนนะครับไม่วุ่นวายในหมู่บ้านนะครับเราก็ออกมาทำ นาอยู่นะครับผม พื้นที่ก็ ข้างๆนี่ก็ปลูกอ้อยนะครับ เป็นพื้นที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ นะครับ บ่อนี้นะครับลูกค้าติดโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่า โซลาร์เซลล์นะครับ จะได้ดีขนาดไหนนะครับผม เมื่อคืนทีมงานเราก็พักอยู่ที่นี่นะครับ1 คืนนะครับ นี่ก็เป็นบ่อปลานะครับที่เขาขุดไว้นะครับ พาเดินเข้ามาชมนะครับผม น้ำมันแห้งนะครับผม เป็นช่วงฤดูหน้าแล้งนะครับน้ำมันแห้งนะครับผม ไม่มีน้ำให้วัวนะครับ แห้งเลยนะครับผม ถ้าไม่มีบ่อบาดาลก็คงอีกไม่นานนะครับถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะหมดแน่นะครับผม ลูกค้าได้ว่าจ้างทีมงานเรานะครับผมเข้ามา จัดการนะครับในเรื่องของการบรรเทาภัยแล้งนะครับผม ครับผม นี่ครับดูลูกค้าเขา น่าจะเลี้ยงปลานะครับบ่อนี้นะครับผมไม่แน่ใจเห็นอะไรมันผุดๆนะครับ น่าจะใช่นะครับผม เลี้ยงปลานะครับเป็น น่าจะเพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มได้ประมาณสัก 70-80% แล้วนะครับ ขาดแต่บ่อน้ำบาดาลนะครับแล้วก็ระบบปั๊มเพื่อที่จะดูดมาทำการเกษตรนะครับผม นี่ครับ พามาชมนะครับผมมารับชมนะครับ วิถีแบบบ้านๆนะครับผม การออกมาใช้ชีวิตนะครับอยู่แบบ พึ่งพาตัวเองนะครับผมไม่ได้ วุ่นวายอยู่กับในชุมชนหรือวุ่นวายกับ โลกภายนอกนะครับผมเขาก็มานะครับอยู่แบบบ้านๆนะครับสบายนะครับมีความสุขนะครับ สองตายายนะครับผม นะครับเลี้ยงวัว นะครับผม ต่อไปนี้ก็น่าจะอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่าได้น้ำบาดาลนะครับผม ได้น้ำบาดาลแบบถาวรแน่นอนนะครับผม เผื่อเป็นตัวเลือกนะครับหรือเป็น รูปแบบนะครับ ในการอยู่แบบพอเพียงนะครับผม นะครับก็เป็นวิถีแบบ บ้านนอกเรานะครับอยู่แบบสบายๆนะครับผม เช้ามาเปิดธรรมะฟังนะครับผม มีความสุขนะครับใช้ชีวิตแบบไม่ต้องไป เป็นลูกจ้างใครนะครับเป็นลูกจ้างวัวนะครับผม <laughs> มีความสุขครับผมนะครับในวัยเกษียณของคุณลุงคุณตานะครับ ก็เดี๋ยว จะพามาชมคลิปที่2นะครับกับการติดตั้งโซลาร์เซลล์บนหลังคานะครับ แล้วก็สูบน้ำนะครับผมเพื่อที่จะมาลงสระนี้นะครับแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ปลูกหญ้านะครับ จะปลูกหญ้านะครับให้วัวนะครับผมเพราะว่า พอ ไม่มีน้ำนะครับหญ้ามันก็ตายหมดนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะกลายเป็นพื้นที่ชุ่มฉ่ำนะครับผมก็ เดี๋ยวมารับชมนะครับคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ มี เรื่องใดนะครับปรึกษาช่างตู่นะครับเรื่องบาดาลหรือเรื่องโซลาร์เซลล์นะครับเบอร์โทรช่างตู่ 0933292565 ครับผม สวัสดีครับ